สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการคุยเฟื่องเรื่องเกษตร อีพี
ค่ะ
นี้เรามีการทดลองมาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้ว
ใช่ค่ะน้องพัตเตอร์วันนี้เราจะมาทดลองเอ่อการกระตุ้นการแตกรากของท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง
ใช่แล้วครับผมวันนี้เรามีอุปกรณ์ในการทดลองเป็นสิ่งกระตุ้นทั้งสี่ตัว
ใช่ค่ะ เริ่มต้นที่อันนี้เรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
ใช่แล้วมี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กะปิแล้วก็ผงชูรสตัวที่สองก็จะเป็นแพนตาโกของเรานะครับผมตัวที่สามและสี่ก็จะเป็นปุ๋ยน้ำเหมือนกันแต่ว่าของยี่ห้ออื่นๆครับผม
ผงชูรส ค่ะ ใช่ค่ะ เราจะมาทดลองดูซิว่าตัวไหนจะกระตุ้นท่อนพันธุ์ให้แตกรากได้เร็ว อันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะพัตเตอร์
ได้ครับผมมาดูกันเลยครับเดี๋ยวเราเริ่มผสมที่ตัวแรกของภูมิปัญญาชาวบ้านเลยแกะเอ่อ เอ็ม ร้อย หนึ่งขวดชึบผงชูรสที่เตรียมไว้แล้วแล้วก็กะปิสักหนึ่งช้อนแล้วคนให้กะปิละลายสักหน่อย
เพราะว่า กลิ่นก็คือได้เลย
อันนี้มาต่อกันตัวที่สองนะครับเป็นปุ๋ยแพนต้าโกรของเราใส่นิดหน่อยครับเพราะว่าตัวแพนต้าโกรค่อนข้างจะเข้มข้นเหมือนกันตัวที่สามก็เป็นปุ๋ยน้ำชนิดหนึ่งครับแล้วไปตัวที่สี่ต่อเลยครับผมครับผมหลังจากที่เราได้ทำการผสมตัวเร่งการเจริญเติบโตของรากแล้วนะครับทั้งสี่ตัวเลยแล้วเดี๋ยวเราจะแช่ท่อนพันธุ์กันเลยวันนี้เราจะไม่ได้แช่แบบทั่วไปเราจะ
ค่ะ อ่า ใช่ปกติเขาจะแช่แบบแช่ทั้งท่อนเนาะลงไปอย่างนี้แต่วันนี้เราจะแช่แค่จุ่มเพื่อดูว่าการแตกรากส่วนนี้เป็นยังไง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับเดี๋ยวเราเอาลงเลย
ค่ะ พัตเตอร์เอาลงตัวแรกเลย ที่สองเอาพี่เอลงตัวที่สี่เนาะ
โอเค
โอเค แล้วเราจะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราจะกลับมาเอาลงดินปลูกกัน
ครับตอนนี้เราก็กลับมาที่ตรงที่เราแช่ท่อนมันไว้ครบครึ่งชั่วโมงแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะพัตเตอร์
เดี๋ยวเราจะทำการเอาท่อนมันที่เราแช่ไว้เนี่ยลงดินปลูก
ใช่
โอเค
มาเริ่มเลย
อึ๊บรบกวนพี่ปิ๋มด้วยอึ๊บ
ช่วยกัน
เรียบร้อยแล้วก็หลังจากนี้เราจะทิ้งไว้เจ็ดวัน
ค่ะ ประมาณเจ็ดวันแล้วเรามาดึงดูอีกทีนึงว่าผลการแตกรากของแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ
ประมาณเจ็ดวัน ใช่ครับผม ครับหลังจากที่ถึงเวลาเราทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันแล้วนะครับ ตอนนี้เรากลับมาดูผลกันว่าการเร่งรากของ
อืม
เอ่อเจ้าปุ๋ยแต่ละตัวแล้วก็ไอตัวภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยที่เราผสมกะปิกับ
ใช่ค่ะ
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ผงชูรส
เอ็มร้อยห้าสิบแล้วก็ผงชูรสค่ะ
เรามาดูกันว่าการแตกรากของมันจะเป็นยังไงนะครับผม
ใช่ค่ะ
เรามาเริ่มจากตัวกะปิก่อนเลย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราลองอึ๊บ
ขยับให้
เอ๋
อันนี้ต้องเข้ามาดูใกล้ๆแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจากที่เราดูเนาะ
ตัวนี้
การแตกราก
รากมีมีรากฝอยเล็กๆตรงนี้ครับ
อ่า เริ่มมีรากฝอยนิดๆ
แต่ว่าแต่ว่าก็เริ่มมีใบขึ้นมาแล้วนะตรงนี้
อ่า เดี๋ยวเรามาดูของ
ได้เราดูของ
อันนี้ของปุ๋ยแพนตาโก
ของเพนตาโกเรานะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราลองอึบออกมา โอ้
ว้าว เรียกว่า ราก
รากออกมาเยอะมากครับ
แตกมาได้เยอะยาวอยู่นะคะพัตเตอร์
ใช่แล้วก็มีใบออกมาด้วย
โอ้เรียกว่ารากยาวเลยแหละ ขาวๆ นี่ โอเค
มาดูสองตัวที่เหลือกันนะครับอึ๊บอ้อตัวนี้ไม่ค่อยมีรากเลย
อันนี้
แต่ว่ามีมีแค่ใบขึ้นมา
เรียกว่า
นิดเดียว
แตกใบตรงนี้นิดนึงปลายๆ
เรามาดูปุ๋ยตัวสุดท้าย
ส่วนปุ๋ยน้ำตัวสุดท้าย ให้พัตเตอร์เทเหมือนเดิม
โอเคอึ๊บอ่ามีรากฝอยนิดเดียวนะครับ
ขาวๆนิดหน่อย
ใช่ แล้วก็มีใบขึ้นมาเล็กน้อย
อ่า ใบตรงนี้ปลายๆ อ่า อย่างนี้ก็คือเทียบได้อ่ะ พัตเตอร์ถือขึ้นมาเทียบดีกว่า มันจะได้ชัด
ใช่ เรียกว่าก็ค่อนข้างชัดพอสมควร
ใช่เรียกว่าเห็นความแตกต่างพอสมควรเลยค่ะ แสดงว่าปุ๋ยน้ำแพนตาโกของเราใช้แช่ท่อนพันธุ์เพื่อกระตุ้นการแตกรากแล้วก็แตกใบที่ค่อนข้างชัดเจนเนาะพัตเตอร์
ใช่แล้วครับ นี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อหรือว่าเลือกหาผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยการเร่งราก
อืม อืม
ของมันสำปะหลังได้เลยนะครับ
ค่ะ ถ้าเกิดสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ หรือว่าทักมาที่ inbox เพจเราได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำการทดลองอะไรให้ทุกท่านได้ชมอีก
อืม
ติดตามพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ